พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ สี่สิบสาม มีขโมย อันหลิงเกอยิ้มอย่างเขินอายแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนออกมาว่าของขวัญชิ้นนี้ไม่ใช่ของล้ำค่าอันใด มันเป็นแค่เป็นของขวัญต้อนรับท่านอาสะใภ้รองอาสะใภ้สามและน้องสาวอีกสองสามคนเพียงเท่านั้นมันจะทำให้ข้าจนได้เยี่ยงไรกันเจ้ากะ เมื่อหวังซื่อได้ฟังคำว่าล้ำค่าแล้วราวกับมีเข็มแหลมทิ่มแทงทะลุหัวใจของนางเป็นเหตุให้รอยยิ้มบนใบหน้าของนางแข็งทื่อไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงมือของอันหลิงเกอมาจับเอาไว้แน่นและพานางนั่งลง ท่านอาหญิงรองเป็นอันใดไปเจ้าคะ อันหลิงเกอเอ่ยถามหวังซื่อด้วยความเป็นห่วง สีหน้าของท่านมิค่อยดีเลยเจ้ากะหรือว่าเมื่อคืนนอนมิหลับหรือเจ้าคะ เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอเอ่ยถามด้วยความห่วงใยใบหน้าของหวังซื่อสั่นไหวเล็กน้อยและได้แต่นึกตำหนิตนเองภายในใจว่าถ้าหากมิใช่เพราะเมื่อคืนนางดีใจมากจนกินไปจนลืมสั่งคนไปเฝ้าห้องเก็บสมบัติทันทีที่ได้รับกุญแจมาหากเป็นเช่นนั้นละก็ห้องเก็บสมบัติก็คงจะมิถูกขโมย อาสะใภ้จะมิปิดบังเจ้า หวังซื่อกล่าวออกไปพร้อมกับทอดถอนหายใจยาวออกมาสีหน้าก็ดูเศร้าสร้อยลงไป เมื่อวันท่านแม่ส่งมอบห้องเก็บสมบัติให้อาสะใภ้เป็นผู้ดูแลจัดการวันนี้ตอนเช้ากลับมีข้าวของหลายชิ้นในห้องเก็บสมบัตินั้นหายไป ในตอนนี้ท่านย่าของเจ้ายังมิรู้เรื่องนี้ถ้าท่านรู้เข้าละก็อาสะใภ้ก็มิรู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ใด คำเล่ากล่าวนี้ของหวังซื่อเป็นความจริงและดูจริงใจมิมีการกล่าวเกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียวและหวังซื่อก็ได้เล่าต่ออีกว่านางหวังว่าบ่าวรับใช้เหล่านั้นจะสามารถหาเบาะแสได้โดยเร็วสามารถจับคนร้ายและนำของที่ถูกขโมยกลับมา นางถึงจะมีหน้าไปพบกับฮูหยินเฒ่าได้ เมื่อฟังจบแววตาของอันหลิงเกอแสดงความแปลกใจออกมาและกล่าวออกมาว่าหลายปีมานี้ในจวนมิเคยมีอันใดสูญหายเรื่องนี้มีอันใดผิดแปลกไปหรือเปล่าเจ้าคะ เมื่ออันหลิงเกอกล่าวเช่นนั้นหวังซื่อได้ครุ่นคิดตามก็รู้สึกได้ว่าเรื่องราวในครั้งนี้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญเสียจริง เมื่อนึกย้อนกลับไปครั้งที่ท่านโหคนก่อนยังมีชีวิตอยู่ในจวนโหแห่งนี้ก็มิเคยมีขโมยเกิดขึ้น หวังซื่อฉุกคิดตรีตรองในเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็นึกถึงใบหน้าของหลี่ซื่อขึ้นมาบางทีโจรผู้นั้นที่ขโมยทรัพย์สินในห้องเก็บสมบัติไปอาจจะเป็นคนของหลี่ซื่อก็ได้ นางทำเช่นนี้คือจงใจลอบกัดตนเป็นเหตุให้ตนขายขี้นางต่อหน้าท่านแม่และจำใจต้องคืนอำนาจในมือกลับคืนเมื่อนึกย้อนกลับไปเมื่อเช้าตรู่หลี่ซื่อรีบมาที่ห้องเก็บสมบัติก่อนนางมิเพียงแค่ต้องการตบหน้านางเท่านั้นแต่ยังสามารถทำลายหลักฐานได้อีกด้วย เกอเอออาสะใภ้ถามเจ้าหน่อย หวังซื่อดึงอันหลิงเกอมาใกล้ด้วยทีท่าสนิทสนม กุญแจคลังเก็บสิ่งของมีดอกเดียวใช่หรือไม่ อันหลิงเกอส่ายหน้า หลายปีมานี้เรื่องจุกจิกเล็กใหญ่ทั้งหมดในจวนทั้งหมดมีอีเหนียงค่อยจัดการดูแลเกอเอ๋อก็มิค่อยรู้แน่ชัดเจ้าค่ะ คำตอบของอันหลิงเกอกล่าวได้อีกในหนึ่งคือหลี่ซื่อยึดอำนาจมาหลายปี ถ้าคิดจะส่งคนไปทำเรื่องอันใดที่ห้องเก็บสมบัติแล้วนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก เมื่อได้ฟังเช่นนั้นหวังซื่อก็ยกยิ้มขึ้นรู้สึกแค่ว่าตัวเองใกล้จะจับจุดอ่อนของหลี่ซื่อได้แล้ว จากนั้นนางเสแร้งหลอกถามจากอันหลิงเกอเช่นสาวใช้คนใดที่หลี่ซื่อให้ความสำคัญที่สุดสาวใช้ชราคนใดที่ติดตามมาเป็นสินเดิมของหลี่ซื่อมีสมาชิกคนไหนบ้างที่มาจากครอบครัวของนางและมาทำงานอยู่ในจวนโหเป็นต้น อันหลิงเกอนั้นค่อนข้างว่านอนสอนง่าย มิว่าหวังซื่อถามอันใดนางก็ตอบตามที่นางรู้ ถ้ามีรู้จริงนางก็ส่ายหน้าหลังจากเอ่ยถามอันหลิงเกออยู่นานในที่สุดหวังซื่อก็สามารถจับสาระสำคัญจากคำถามสั้นๆจุกจิกเหล่านั้นออกมาได้ เมื่อนางสอบถามข้อมูลมาจากอันหลิงเกอจนรู้ความแล้วหวังซื่อจึงได้ให้คนไปส่งนางที่เรือนจากนั้นก็หันกลับมาสั่งสาวใช้คนสนิทของตัวเอง เจ้าไปตรวจสอบหงเถาคนสนิทข้างกายผู้นั้นของหลี่ซื่อ นางมีพี่ชายที่ทำงานรับใช้อยู่ข้างกายท่านโหตรวจสอบสองคนนี้พร้อมกันข้ามิเชื่อหรอกว่าเจ้าสองคนนี้จะมิมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ เมื่อกี้อันหลิงเกอบอกแล้วว่าปกติหลี่ซื่อให้ความสำคัญกับหงเถาผู้นั้นมากทุกเรื่องที่ถูกสั่งการลงมาก็จะให้หงเถาผู้นั้นไปจัดการนอกจากนี้หงเถายังมีพี่ชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นบ่าวรับใช้ข้างกายท่านโห เมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าหากหลี่ซื่อต้องการทำอันใดก็จะสะดวกยิ่งขึ้น หวังซื่อนั่งจิบชาอย่างผ่อนคลายความกลัดกลุ่มใจเดิมหายไปพร้อมกับกลิ่นชาสาวใช้ที่นางส่งออกไปนั้นเป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบถ้ามิพบข้อมูลที่เป็นประโยชน์อันใดในเรือนของหลี่ซื่อโดยนิสัยแล้วจะมิเสียเวลาอยู่ที่ตรงนั้นนานคงไปค้นหาเบาะแสที่เรือนหน้าแล้ว ที่นี่คือเรือนหน้าถ้ามิมีป้ายผ่านห้ามมิให้สมาชิกหญิงในจวนเข้าออก หญิงชราที่ทำหน้าเป็นผู้เฝ้าประตูมีดวงตาที่แก่ชราและหย่อนคล้อยเนื้อหนังที่หย่อนยานห้อยลงมาบนใบหน้าแสดงสีหน้าโหดเหี้ยมออกมาอย่างเห็นได้ชัด สาวใช้คนสนิทของหวังซื่อเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ฉีกยิ้มจากนั้นก็ยัดของหนักๆเข้าไปในมือของหญิงชรา ท่านยายสบายดีหรือไม่เจ้าคะเมื่อวานตอนที่พี่หงเถามาที่นี่มีทันระวังทำต่างหูหล่นที่นี่จึงใช้ให้ข้ามาช่วยนางหาและนำกลับไปให้เจ้ากะ หญิงชรานับเงินในมือใบหน้าชราก็เผยรอยยิ้มออกมา ที่แท้ก็ช่วยแม่นางหงเถาทำงานนี้เอง ยิ่งนั้นเจ้าจะทำอันใดก็ทำให้มันเร็วหน่อยอย่าให้คนอื่นเห็นเจ้าได้ สาวใช้พยักหน้ารับจากนั้นเล็ดลอดเข้าไปในลานหน้าบ้านเสแสร้งทำเป็นมองหาต่างหู อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถือต่างหูผีเสื้อสีเงินคู่หนึ่ง แล้วเดินอ้อนแอนผ่านหน้าหญิงแก่ไปหลังจากพ้นจากสายตาของหญิงชราผู้นั้นแล้ว นางก็ก็เดินตรงกลับไปที่เรือนของหวังซื่อทันที จากนั้นนางก็ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองไปสืบหามาให้หวังซื่อฟังหวังซื่อเมื่อได้ฟังที่สาวรับใช้รายงานก็หัวเราะเยาะอย่างชอบใจออกมา เรื่องนี้เจ้าเป็นคนทำจริงด้วยจะลอบกัดข้าเยี่ยงนั้นหรือหลี่ซื่อเจ้ายังอ่อนต่อโลกมากนัก เร็วเข้าเจ้านำคนไปที่เรือนหน้าแล้วไปจับพี่ชายของสาวใช้หงเถาบ่าวรับใช้ที่ชื่อหงหญิงมาให้ข้า ทันทีที่หวังซื่อออกคำสั่งบ่าวรับใช้ห้าหกคนก็เดินไปที่เรือนหน้าด้วยท่าทางที่สง่าผ่าเผยทันที มันผู้นั่นแหละที่ขโมยสมบัติจากห้องเก็บสมบัติไปณเรือนหน้า เมื่อคืนหงหญิงมิได้นอนมาทั้งคืนเวลานี้กำลังจะเข้านอนก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกและประตูห้องก็ถูกผลักเข้ามาอย่างแรงพร้อมทั้งผู้คนเบียดเสียดกันเข้ามาเต็มห้องเขาไปหมด พวกเจ้าเป็นใคร เขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนก็ในเมื่อเขาได้ทำเรื่องมิดีจึงกินปูนร้อนท้องจากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นจากเตียงและชี้นิ้วไปที่กลุ่มคนที่เดินกรูกันเข้ามาในห้องแต่คนพวกนั้นกลับเพิกเฉยต่อเขาหลังจากรีบกรูเข้ามาทำการค้นหาของค้นจนห้องของหงหญิงกระจัดกระจายไปหมด หยุดเดี๋ยวนี้นะที่นี่คือจวนโหพวกคนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าก็ยังกล้าก่อเรื่องในจวนโหอีกหากท่านโหรู้จะต้องส่งตัวพวกเจ้าไปให้กับทางการเป็นแน่ เมื่อกลุ่มคนเหล่านั้นได้ยินที่เขากล่าวหนึ่งในคนที่เข้ามาค้นหาสิ่งของก็หยุดมือและหันมายิ้มให้หงหญิงด้วยรอยยิ้มที่เย้ยหยัน อ้อนี่เจ้าก็รู้ด้วยหรือว่าการขโมยของต้องนำตัวส่งไปให้ทางการ เมื่อหงหญิงเห็นว่าชายคนนั้นหยุดมือค้นหาก็คิดไปเองว่าคนพวกนั้นถูกตัวเองเกลี้ยกล่อมจึงรู้สึกฮึกเหิมและรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาทันที พวกเจ้ารีบออกไปจากที่นี่เสียข้าจะเมตตาปล่อยพวกเจ้าไป เฮ้คำกล่าวพวกนี้เป็นคำที่ไพเราะที่สุดที่พวกข้าเคยได้ยินมาในช่วงหลายปีมานี้เลย หลังจากนั้นมินานหนึ่งในนั่นก็ได้ถือด้ามจับอยู่อี้ด้ามหนึ่งกวาดแกว่งไปมาตรงหน้าของหงหญิง แล้วกล่าวออกมาว่าพวกเราได้รับคำสั่งมาจากนายหญิงรองให้มาค้นหาของที่หายไปและนำตัวผู้กระทำความผิดกลับไปหานาง หลังจากกล่าวจบเขาก็โบกมือขึ้นคนอื่นจึงกรูกันเข้ามาหาหงหญิงทันทีหงหญิงที่จะหันหลังวิ่งหนีแต่กลับถูกพวกนั้นจับตัวไว้เสียก่อนและกดลงกับพื้นจากนั้นก็นำเชือกป่านมามัดไว้อย่างหนาแน่น จากนั้นนำหลักฐานที่ค้นได้จากการถูกขโมยนำออกมาวางไว้ตรงหน้าหวังซื่อ หวังซื่อใส่ยยิ้มขึ้นเมื่อเห็นสิ่งของที่หายไปหลายชิ้นปรากฏอยู่ข้างกายหงหญิงที่คุกเข่าตรงเบื้องหน้าของตน นางวางถ้วยชาในมือลงด้วยท่าทีที่สง่างามเต็มไปด้วยความน่าเคารพยำเกรงแล้วเอ่ยถามออกไปว่าหงหญิงเจ้าได้รับคำสั่งมาจากใครให้ไปขโมยของในห้องเก็บสมบัติในจวนโห บ่าวถูกปรักปรำข้อรับ หงหญิงถูกมัดไว้แต่กลับมิยอมสารภาพท่าเดียว เมื่อคืนบ่าวดื่มสุราไปเล็กน้อยจึงหลับสนิทมากคนเหล่านี้แอบบุกเข้าไปในห้องบ่าวแล้วรื้อค้นกล่องและตู้แล้วนำเอาของพวกนั้นออกมาแล้วมาปรักปรำว่าบ่าวเอาไปบ่าวมิรู้เรื่องอันใดเลยจริงๆขอรับ หือเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วยังจะมาเล่นลิ้นกับข้าอีกช่างโง่เขลาเสียจริง ฮ่าฮ่า จากนั้นใบหน้าหวังซื่อก็เย็นชาลงแล้วกล่าวสั่งออกมาว่านำตัวพยานเข้ามา